หลังจากที่มีข่าวลือถูกส่งต่อผ่านโซเชียลมีเดียว่าหน้าร้อนของไทยปีนี้ในบางพื้นที่จะมีอุณหภูมิทะลุถึง 44 องศาเซลเซียสซึ่งถือว่าเป็นอุณหภูมิที่ร้อนที่สุดในรอบ 55 ปีเลยทีเดียว โดยอุณหภูมิดังกล่าวนี้มีความร้อนระอุเทียบเท่ากับเมืองในทะเลทรายทำให้ประชาชนอาจจะรู้สึกหวาดกลัวกับอุณหภูมิความร้อน ล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกมาระบุว่าหน้าร้อนปีนี้คงไม่สูงขนาดนั้นเพราะมีหลายปัจจัยช่วยให้อุณหภูมิลดลงได้
คือช่วงนี้มันมีอิทธิพลของลมตะวันออกเฉียงใต้เข้ามาเสิร์ฟเข้ามานะครับ แล้วอีกอย่างก็คือในเรื่องของฝนที่ตกในช่วงที่ผ่านมานะครับ เนื่องจากพายุฤดูร้อนเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้อุณหภูมิของอากาศลดลงไปนะครับ แล้วก็มันมีความชื้นอยู่นะครับ อุณหภูมิการที่ขึ้นมันก็จะต้องนำไปละลายไปทำให้น้ำระเหย มันจะสูญเสียความร้อนในส่วนตรงนี้ไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราคาดว่าปีนี้อุณหภูมิไม่น่าจะถึง 44 ก็จะคงอยู่ประมาณสัก 42 ถึง 43 ในบางจังหวัดนะครับ
ซึ่งในปีนี้ประเทศไทยเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงประมาณสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนพฤษภาคมส่วนอากาศจะร้อนที่สุดวันใดนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าความร้อนสะสมมากที่สุดว่าอยู่ในช่วงใดของเดือนขณะที่พื้นที่ที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือพื้นที่หุบเขาและในเขตเมืองชุมชนเนื่องจากว่าไม่มีลมช่วยผ่อนคลายความร้อนออกไปทำให้มวลอากาศร้อนหมุนเวียนจนสร้างความอบอ้าวขณะเดียวกันได้มีการคาดการณ์ว่าปีนี้ดวงอาทิตย์จะตั้งฉากตรงกับประเทศไทยเริ่มตั้งแต่พื้นที่ภาคใต้วันที่ 5 เมษายนซึ่งจะส่งผลให้หลายพื้นที่ของไทยมีอากาศร้อนมากขึ้นโดยที่ภาคเหนือจังหวัดที่มีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่แม่ฮ่องสอน ลำปาง เชียงราย และเชียงใหม่เฉลี่ย 42 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพู เลย ศรีสะเกษและสกลนครเฉลี่ย 40-42 องศาเซลเซียสภาคกลางจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี และลพบุรีเฉลี่ย 40-42 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกจังหวัดสระแก้วและปราจีนบุรีเฉลี่ยอยู่ที่ 40-41 องศาเซลเซียสและภาคใต้ร้อนสุดที่จังหวัดตรังอุณหภูมิเฉลี่ย 38-39 องศาเซลเซียสส่วนกรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์จะตั้งฉากในวันที่ 27 เมษายนอุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุดอยู่ที่ 37-39 องศาเซลเซียสแม้จะได้รับคำยืนยันว่าอุณหภูมิจะร้อนไม่ถึง 44 องศาเซลเซียสแต่อุณหภูมิที่สูงกว่าอุณหภูมิของร่างกายที่คนไทยกำลังเผชิญอยู่ก็ถือว่าเป็นอันตรายเช่นกันโดยเฉพาะผู้ป่วยเกี่ยวกับความดันสูงเพราะในปี 2557 มีผู้ป่วยเสียชีวิตจากอากาศร้อนจัดหลายราย
อันตรายจากแสงแดดมันก็จะเป็นเรื่องของรังสี UV นะครับ ซึ่ง ยิ่งท้องฟ้าเปิดท้องฟ้าเคลียร์นะครับคือไม่มีเมฆมากรองเลยเนี่ย รังสี UV ก็จะลงมาได้มากถ้าเกิน37องศาร่างกายต้องปรับยิ่งอุณหภูมิขึ้นไปถึง39-40เนี่ย ร่างกายต้องปรับมากสำหรับคนที่ร่างกายไม่แข็งแรงคนป่วยคนชรานะครับก็อาจจะ มีอาการป่วยจากโรคที่เกิดจากความร้อนนะครับหรืออาจจะพวกที่สโตรก
ซึ่งประชาชนทุกคนควรจะต้องหมั่นดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองเป็นพิเศษในช่วงหน้าร้อนนี้ หลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆที่จะก่อให้เกิดผลเสียต่อร่างกาย เช่นการดื่มแอลกอฮอล์ การทำงานกลางแจ้งเป็นเวลานาน หรือการออกกำลังกายหักโหมเป็นต้น ธนัชพักเมืองชูข่าวจริง Springnews รายงาน
พักกันอีกครู่เดียวนะคะ